สวัสดี วันที่ 28 วันจันทร์ที่ 28 เมษา พ.ศ. 68 นะคะ พ.ศ. 25 มาจ้ะ <coughs> ยำวุ้นเส้นใส่ปลาทูน่า หอมไม่ได้ใส่จ้ะ <coughs> ใส่ผักขม ใส่พริกเม็ด <coughs> ใส่มะเขือเทศ <coughs> แกมผักชีลาว แค่นี้ละจ้ะ มีเยอะแต่ว่าใส่แค่นี้ไปก่อน <coughs> โอ้ยนั่น ไออีกแล้ว I love you ว่าซั่น แซ่บอยู่ มาเด้อ มาเด้อ เผ็ดเนี่ย เผ็ดตอนที่เคี้ยวพริกนี่แหละจ้ะ ยำใส่มะนาว ยำใส่ถั่วดินก็ได้ แต่เรามีแบบนี้เราก็กินแบบนี้จ้ะ บ่เค็มนะ จืดๆ ยังไงรู้ แต่ว่าก็กินแบบนี้แหละ <coughs> เค็มหลายก็ไม่ดี เผ็ดปานกลาง เคี้ยวลูกโดดเอานี่ค่ะ พริกจินดาแห้ง เผ็ดเนาะ ลูกโดด วุ้นเส้นนี่ก็ทำให้ไม่อ้วนเนาะค่ะ ต้มร้อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันงาราดลงไป กระเทียมเจียว โอ้ สุดยอด อบไปละ ขออภัย พริกเนี่ยเผ็ดอยู่ เอาพอเป็นพิธีเผ็ด กินหลายก็แสบท้องเนาะค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ ยำวุ้นเส้น ใส่ปลากระป๋อง ปลาทูน่านะคะ ปลาทูน่าบ้านเขา ปลากระป๋องบ้านเขาเลยจ้ะ อื้อหือ ใส่พริกแมงดา ลงไป เป็นพริกแห้งนะคะ เมนูง่ายๆดัดแปลงกันเนาะค่ะเพื่อนๆสูตรไม่ตายตัวสูตร เป๊ะๆดอก แซ่บเด้อล่ะวุ้นเส้นวุ้นเส้น วุ้นเส้นยำผัด เอาไปต้มจืดก็แซ่บเนาะค่ะ ค่อยๆเคี้ยว <laughs> ฟันไม่ดี อือหือ เสียงท้องดังโครกครากโครกคราก โอ้โห เผ็ดซูซาซีซาเลยแต่เพื่อนขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มันเผ็ดอีหลีเคี่ยวพริกไปเมื่อกี้ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าวิดีโออาจารย์เพื่อน เผ็ด ลิ้นพันกันเลยจ้ะแค่พริกเม็ดเดียว โอเคจ้ะก็ลองไปทำกินดูนะคะยำทอดต้มจืดก็ว่าไปวุ้นเส้นเนาะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะใครก็ทำได้เนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ขอไปทักทายเพื่อนๆก็ช้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว